สวัสดีค่ะ เช้านี้เรากำลังจะเดินไปดูมะนาวดกค่ะ มะนาวดกมากๆ เดี๋ยวจะเข้าไปดูเข้าสวนค่ะ น้องเดิน เดินมา เดินมา เดินมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ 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 ตรงนี้มา มา อ่ะ ค่อยๆ เดิน อ่ะ มา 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 เดินไป เข้าสวน เข้าสวน กระถินออกผลเยอะเลยนี่ กระถินเกือบแก่แล้ว เกือบได้เก็บกินแล้ว ไปดูมะนาวดกกันค่ะ น้องเดินได้ไหมคะ มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ นี่ลูกชาวนาต้องลุยสวน อุ้ย กระถินเนี่ย เดี๋ยวไปดูกระถินหน่อย นี่กระถินดกดกค่ะ กระถินดกดก เยอะเลยค่ะ กระถิน กระถินยักษ์ กินเม็ดมัน ดูมะนาวดกสักหน่อย ไปทางไหนดี ไปทางนี้ ไปทางนี้มา ทางนี้ค่ะ อ่ะ เดินมาค่ะ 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 โอ้โห ถึงแล้วมะนาวดก
เนี่ย
โอ้ย ถึงแล้วมะนาวดก ถึงแล้ว โอ้โห ดกจริงๆ
นี่ นี่
โอ้ย
ยายดูนี่สิ
โอ้ ดกจริงๆ ดกจริงๆ นี่ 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 ดูทางนี้ ทางนี้ค่ะ
ยายดูทางนี้สิ
โอ้ ดกจริงๆ อันนี้มะนาวเราเพาะเมล็ดปลูกนะคะ เนี่ย
แต่ตรงเนี้ย
เมื่อมันประมาณ 2 ปีหรือ 3 ปีนี่แหละค่ะ จำไม่ได้
ตรงนู้นน่ะ
อันนี้เราเพาะเม็ดเองนะคะ
เก็บดอกไม้ใส่จ้ะ
แล้วเราก็ย้ายต้นมาปลูก ปลูกกับมือ เพาะกับมือค่ะ ไม่ใช่มะนาวตอนนะคะ เนี่ย โอ้โห ปีนี้มะนาวดกมากเลย <sighs> หอบเลย เดินมาไกลหอบเลยค่ะ โอ้โห แต่มะนาวก็ราคาถูกเนาะ เวลามะนาวเราเยอะ เราก็ขายออกไม่ได้ นี่จ้า สวยมากๆ เลย ลูกดกมากเลยเนี่ย ต้นแรก ลูกแรกด้วยนี่ เพิ่งจะออกผลปีนี้แหละค่ะ 2 ปีค่ะ มะนาวนี้ต้น2 ปีนะคะ อุ้ย อุ้ย ลูกใหญ่บักเอฟเลย ลูกใหญ่บักเอฟเลยค่ะ นี่ยังไม่แก่นะคะ เปลือกยังแข็งๆอยู่ ยังไม่ค่อยมีน้ำนะเนี่ย
ไปดูลูกนี้
มะนาวแป้นค่ะ พันธุ์มะนาวแป้นค่ะ โอ้
ยายดูลูก
ไหนไหน เดินมาดูนี่น้องมา เดินมาดูนี่ นี่มะนาวดกดกค่ะ นี่ เดินมาทางนี้ค่ะ อู้ มะนาวดก เก็บไหมลูก เก็บมา เก็บมาสักลูกสองลูกมา นี่ยายกำลังให้พี่น้องดูมะนาวดกค่ะ นี่ดกจริงๆค่ะ โอ้ย 100-200 ต้นจะอยู่ไหมเนี่ย 100-200 ลูกจะอยู่ไหมนี่ โอ้ย งามจริงๆ งาม เนี่ยเป็นพวงเลยค่ะ นี่ต้องเอาไม้ค้ำไว้อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บสักลูกนึง ทำไมดกอย่างนี้ ต้องทำน้ำมะนาวดื่ม ดกมากเลย เก็บออกบ้าง อ่ะน้องอ่ะใส่ตะกร้า
แล้วก็ใส่นี่สิ
ค่ะ ดูค่ะ ดู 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 มะนาวดก มะนาวดกค่ะ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ได้ฉีดฮอร์โมน ไม่ได้อะไรทั้งนั้นค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆ ออกผลดีมากเลยค่ะ อันนี้มะนาวปลอดสารค่ะ ไม่มีอะไร ปุ๋ยอะไรเราก็ไม่ได้ใส่ค่ะ เราก็ปลูกทิ้งๆนะเนี่ย ที่ดินมันว่างแล้วก็เอามาปลูก อ่ะน้องอ่ะ โอ้
พอหรือยัง
ยังค่ะ นี่เก็บอีกลูกหนึ่งเนาะ เก็บลูกนี้อีก นี่จ้า
ดูอีก
เก็บอีกเหรอ ไว้ก่อน ไว้ เก็บทางนี้ค่ะ
เนี่ย เนี่ย
นั่นแหละไว้ก่อนไหม น้องจะเก็บ อ่ะ เก็บไป อ่ะ เก็บ เก็บเลยค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เดี๋ยวยายเก็บเองนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ
พอแล้วยัง
พอแล้วค่ะ อู้ เยอะมาก ไป
พอแล้วอะ
ถ้าพอแล้วก็กลับเลยค่ะ เดินไปทางนี้ค่ะ นี่เดินทางนี้ ดูมือยาย เดินทางนี้ค่ะ ไป อ้าว พี่น้อง เรามาเห็นมะนาวแล้ว มะนาวเราดกจริงๆค่ะ เราต้องเอาไม้ค้ำไว้นี่ค่ะ เอาไม้ค้ำไว้ ไม่งั้นกิ่งก็จะหักค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ ไป ไปน้องไป มะนาว มะนาวดกดก ส้มโอ อันนั้นคือต้นส้มโอนะคะ ส้มโอปีนี้ไม่มีลูกเลยต้นนี้ ปีที่แล้วดกมากเลย
ยายกล้วย
ต้นนั้นก็เหมือนกัน ต้นนั้นก็
ยายกล้วยกล้วย
ค่ะ กล้วยกล้วย ปะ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  อันนี้กล้วยเปลือกหนาหักแล้ว ไว้อย่างนี้ก่อน ไป เรามาดูสวนของเรา อันนี้ก็ส้มโอปลูกใหม่นะคะ เนี่ยนี่ก็พร้อมมะนาวนี่แหละจ้ะ พร้อมต้นมะนาวนี่แหละ
กล้วย
ยังไม่ออกผล อันนี้เป็นต้นที่เราซื้อมาค่ะ
กล้วย
ค่ะ มีสองสามต้น สี่ต้น โตช้ามาก ถ้ามันไม่ค่อยสมบูรณ์มันจะโตช้า ต้นไหนสมบูรณ์จะโตเร็วมากๆเลย อันนี้ส้มโอนี่ก็ดกมากเลยค่ะ อันนี้ก็ออกผล 2 ปีแล้วนี่ ออกผล 2 ปีแล้ว ยังไม่แก่นะคะ โอ้โห ดูหน้าตาแล้วน่าจะออกพรรษานู่น
เนี่ย
ส้มโอเนี่ย ค่ะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ดูหน้าตาสิ เล็กลง เล็กลง จ้ะ เห็นแล้วค่ะ ยังไม่แก่นะคะ
ไปดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ